สวัสดีครับสวัสดีครับสู่ช่อง Parkmalody นะครับผม
โอ้ย
ไม่ใช่ป้ามึงปลุกพ่อดิ
ห้าสี่สามสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง Parkmalody ตั้งหน่อยตึงตึงตึง
พ่อจะหลับอยู่แล้ว
จริงๆอ่ะต้องลง TikTok ทุกคนแต่ผมอ่ะมีธุระ
เออ
TikTok ยังไม่ได้ทำอะไรเงี้ยเออเราก็เลยคิดแผนการหน่วยขึ้นมาพี่เป๊กก็เลยบอกเออปาร์คขนาดอันนี้หน่อยเลย
อ่าฮะ อืม อืม
เรียกพ่อมาตื่นยังพ่อวันนี้นะครับคือรายการแฟนพันธุ์แท้
อันนี้ นี่
คุณคิดว่าคุณสองคนอ่ะรู้จักลูกชายตัวเองได้ดีขนาดไหน
แม่ก็ต้องชนะพ่ออยู่แล้วแม่
นะ
พ่อคิดว่าไง
พ่อเห็นด้วย
อืม น่าจะงั้น
เฮ้ยครับคือเราจะแบ่งเป็นสามหมวดหมู่นะครับคือขั้นแรกคือหมวดแบบคำถามถามตอบทั่วไปไม่มีช้อยต่อมาคือรูปภาพ
อ่า ใช่ อ่า
จะเป็นเศษเสี้ยวของหน้าลูกชายตัวเองให้คุณทายว่าเป็นคือใครและอีกคำถามหนึ่งคือการแตะแล้วดูว่านี่คือใคร
ใช่ ใช่
รูป
<laughs> ให้ได้นิ้วเดียว
สามอย่างเรามาดูกันว่าใครจะชนะพร้อมนะครับ
แล้วในการไม่ใช่ตอนไหน
ไม่มีกอขอคออะไรนั้นคำถามแรกอันนี้ค่อนข้างที่จะง่ายและเบสิกแต่ผมอยากรู้ว่าทุกคนรู้หรือเปล่าวันเดือนปีเกิดของปาร์คและพี่เป็ก
แล้วมึงเอาตอนที่พ่อง่วง <laughs> ก่อนก่อนที่พ่อกับแม่ตอบอะ วันเดือนปีเกิดพ่ออะไร
พ่อวันที่ห้า
เดือนอะไร
พฤษภา
แม่อะ
แม่สิบมีนาพี่เป็กเพิ่งบอกว่าห้ามบอกพศใครเดี๋ยวเขาไปทำเรื่องไม่ดีทุกคนเขาจะโชว์มาแต่ผมจะบอกว่าถูกหรือไม่ถูกแค่นั้นพอ
อ่า
มามามา
ทำหลอกชนะ
โหมันวันเกิดมันนานจังเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ถูกทั้งคู่ครับผม
แล้วพ่อเกิดพ่อเขียนว่าเกิดวันพุธปีแพะบวชวันเสาร์ปีหมูละเอียดขนาดนั้น
อ่าให้ให้หนึ่งเท่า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 เออ
หนึ่งเท่าครับผมเฮ้ยเก่งว่ะ คำถามต่อมาค่อนข้างที่จะใช้ความสังเกตเป็นหลักกาแฟที่พี่เป๊กกินเป็นประจำคืออะไรและเครื่องดื่มที่พี่กินเป็นประจำคืออะไร
อ่ามาดูสิครับ
ไม่เคยได้ไปซะด้วยไม่เคยได้ไปซะด้วยไม่เคยได้ไปซะด้วย
ครับ ครับ <laughs> พ่อบอกกูกูไม่ค่อยจะไปกับพวกมึงเลย
ต้องเป็นหลักการสังเกตซะซะทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเอาซิ
ถ้าถ้าไปร้านกาแฟนะ
ใช่
อ่าพร้อมหรือยัง
ยัง
ยัง
พอนึกอยู่ทุกคน
หนึ่งสองสามเปิด
เขียนไม่ถูกอะเอ็กเพรสโซ่เหรอ
ขอดูของพ่อก่อน
เออเอสเปรสโซ่
เฟกเอสเปรสโซ่ไอ้ปาร์คนมปั่นเฟกกาแฟเอสปาร์คนมปั่นถูกไหมครับถูกต้อง
โอ้ย ทำไมไม่ไปแต่รู้อ่ะเห็นนะโถ
เออ เออ เออ
นี่ความเป็นพ่อแม่
หนึ่งเท่า เออ
ย่อมใส่ใจลูกเป็นธรรมดา
เออหนึ่งเท่าเว้ยหนึ่งเท่าอ่า
เออ อันนี้ต่อไปเริ่มไม่เกี่ยวกับอายุประจำวันแล้ว
สองเท่าเนี่ย
เออ
เริ่มเป็นการสังเกตทางด้านนอก
เอ้ยสองเท่าสองเท่า
ยอดวิวเพลงที่เยอะที่สุดในช่องมาดี้ซาวคืออะไร
โอ้ ย
เอาสิ
อันนี้มึงถามมาเพื่อให้พ่อใช่ไหม
เออใช่
ไม่เคยรู้ของมึงเลยอ่ะ
แต่ไม่มีความเป็นแม่ที่แบบว่าใส่ใจลูกในส่วนส่วนนี้ไงยอดวิวที่เยอะที่สุดเลยอ่ะผมบอกให้สิบล้านบวก
โอ้ยพ่อมึงอะลูกไม่รู้ละ
อ๋อไม่รู้แล้วไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว
สิบล้านบวกมันมีเพลงที่สิบล้านบวกอยู่แค่เพลงเดียวเลยอ่ะ
ไม่รู้แล้ว
ใบให้ได้ปะ เอามาสองเพลง
มาห้ามใบ้
ใบมาแม่ไม่รู้เลย
ห้ามใบ้ แม่ทำไมแม่ไม่ถึงไม่ดูช่องเพลงน้อง
ใช่ไม่ไม่ใส่ใจ
แม่ชอบดูแต่
เออไม่ดู
vlog แม่ไม่ดูเพลงเลย
แม่ไม่ดู
ไม่แต่พ่อคือรู้แล้วแต่จำชื่อเพลงไม่ได้กูดูตรงแล้ว
เออ
ไม่รู้จริง
อ่ะหนึ่งอ่ะงั้นเพิ่มคำถามอีกอันหนึ่งว่ายอดวิวที่เยอะที่สุดในช่อง pexguylife คืออะไรด้วย
โอ้
อีกหนึ่งคลิป
โห
เอาซิอ่ะจะได้ไม่
อ่ะอันนี้ล่าสุด
จะได้เสียเปรียบฮะ
ไม่ล่าสุดไม่เยอะที่สุดครับ
ไม่เยอะที่สุดล่าสุดไม่เยอะที่สุดยอดวิวที่เยอะที่สุดในช่อง
ยังรู้เลย
pexguylife คือคลิปอะไร
อ่าได้อันนี้
อ่า
อ๋อแต่อันนี้รู้
อ่าเขียนเขียน
อ่ะงั้นตอบถ้าเกิดอ่ะ
เป๊กนะ
อ่า
ถ้าเกิดแค่พ่อได้สองคะแนน
เป๊กดู
เขียนเออยอดวิวที่เยอะที่สุดในช่อง pexguylife แล้วก็ยอดวิวที่เยอะที่สุดในช่อง Melody Sound
อันนี้
อ่าเขียน
ปรากฏว่าน่าจะถูกนะเนี่ย
เอ อ
เป๊กไม่รู้เลย
เอ้ยแพ้ไปไม่รู้แต่แม่รู้
เดี๋ยวถามมาก่อนแล้วกัน
ฮะ
ถามเขียนเขียนทุกคนนะ
เขียนไว้เขียนไว้เขียนไว้
ปักเดานะยอดวิวเยอะสุดอะไร
ยอดวิวเยอะที่สุดอะคลิปอะไร
เดี๋ยวไปจะขอเดา
ช่องเป็กไกไลฟ์อะทั้งช่องอะมีมีคลิปเดียวเลยยอดวิวกระโดดสูงสุดเลยอะอ่า แกรู้ใช่ไหม
น่าจะนะ
ไหนกระซิบดิ
แม่จ้องตา
<laughs> เนี่ย ทุกคน
ทุก อี พีอะ
กูขอชี้เถอะเนี่ย
เวลา
ทุกคนคนนี้ครับ
เวลาแข่งเนี่ย
เวลาแข่งอะไรก็แล้วแต่คน
พ่ออยากเห็นเลย
ไม่ใช่
คนนี้จะแอบฟังตลอดเลยครับ
ความเคยชินแต่ว่าไม่ได้
ไม่ครับผมขออนุญาตชี้แม่ครับ
มันเผลอเลยแต่ไม่ได้
ผมขออนุญาตชี้แม่ครับป้า
แต่ไม่ได้คิดอะไรมอง
ชี้เลยป้าชี้ชี้เลย
มองเฉยๆ
คุณตำรวจคนนี้ครับ
คนนี้
ถ้าแอบฟังทุกครั้งเลยครับ
มาสุ่มมาก็ได้สุ่มไม่ได้ก็แดดก็ได้
เออไม่ได้ก็ขีดแดดเหมือนแม่แดดแดดเพลงอ่ะพ่อห้ามเขียนแล้วนะอ่า
ชีต้าดาวเรืองหมากว่าจะเป็นชีต้าดาวเรือง
เอออ่ะเปิดหนึ่งสองสาม
ไม่นึกนึกไม่ออก
ของพ่อมีหัวใจแต่ไม่อยากรักถูกไหมครับ
ถูก
ส่วนแม่ตอบว่าชีวิตชิต้าหมาถูก เท่ากันคนละคะแนน
ซีต้า
อีเนี่ยฟังเพลงทั้งวัน
ไม่ไอซีต้าในไทยแต่ว่านึกนึกไม่ไม่
เออ เออ
แม่จำได้ไปบอกหูแม่คลิปชิตาได้เป็นล้านแล้วอ่ะ
ออก
ใช่คลิปชีต้าโดยเร็วได้เป็นล้านเลย
อันต่อมาสัตว์ตัวแรกที่พี่เป๊กซื้อคืออะไรซื้อด้วยน้ำมือตัวเอง
หนึ่งสองสามเปิดปลาทองของแม่หนูแฮมสเตอร์และคำตอบที่ถูกต้องคือหนูแฮมสเตอร์
ช้อนแต่ปลา
<laughs> พ่อน่าจะจำตอนเด็กๆว่าพี่ซื้อซื้อปลาเยอะ
อันนี้ก็หมดเป็นหมื่นหมื่นนะ
เห็นด้วย
แม่หมื่นไม่พอแสน
อืม
ข้อที่ห้าอันนี้ต้องการใส่ใจแล้วไม่ใช่ช่องเพลงแล้วคลิปเที่ยวญี่ปุ่น อี พี ที่หนึ่งร้านข้าวที่เราได้กินใน อี พี แรกอ่ะคืออะไร คือร้านอะไร
เฮียกูก็ไม่รู้
พ่อฟังแต่เพลงวะเนี่ยพ่อไม่ช่องหลัก
หนึ่งสองสาม
เย้
เซเว่นเหรอเรากินเซเว่นเหรอ
ตอนนี้คือเรายังหาร้านกินไม่ได้เลยครับทุกคนเราไม่รู้ว่าแบบมื้อแรกของเราเนี่ยจะเป็นอะไรพี่เป๊กก็พยายามแนะนำแต่ปิดหมดแล้วและนี่นะครับมื้อแรกที่ญี่ปุ่นนะครับผม
อืม
คือข้าวเซเว่นกันทั้งบ้านเลยนะครับพี่เป๊กกับแม่เลยทุกคนข้าวเซเว่นหมดครับตอนนี้
อืม
เพราะว่าร้านมันปิดหมด
ร้านมื้อแรกอะร้านปิดร้านราเมงปิดเราเลยไปกินข้าวที่เซเว่น
อืม อ้าวเหรอเออเสมอปะ
ไม่เสมอแม่ชนะ
อ๋อแม่ชนะแม่ชนะแฮมสเตอร์ไปหนึ่ง
แม่ชนะแฮมสเตอร์ไปหนึ่ง
โอเคครับ
มันน่าจะชนะขาดชนะไม่ขาด
เอ้
เออ
ยวายเออ
อยู่ด้วยกันตลอดนะ
เออ
พ่ออยู่ไกล
แม่พ่อว่าพ่อทำงานแม่อยู่กับลูกตลอด
เออนะ เออ
น่าจะชนะขาดลอยอ่อน
อ่อน
เพราะอะไรนี่ลูกเป็นไงถามทุกวัน
อ๋อ
อ๋อ
ถามทุกวันพ่อไปไหน
อัปเดตอัปเดตข้อมูลข้อนี้ตอบแค่เป๊กกับปาร์คนะสองงาน
ด้านสองคือการทายเศษเสี้ยวใบหน้าของลูกชายตัวเอง
ใช่
ว่าอันนี้เป็นหรือเปล่าคิดว่าส่วนนี้คือส่วนไหน
พ่อว่าครับ
คิดว่าส่วนนี้คือส่วนไหนครับ
ปาก
เฮ้ย
เออเออ
ปากอาเขียน
ปากกับปาก
อาเขียนหนึ่งสองสามเปิดพ่อบอกว่าปากแม่บอกว่าปากและคำตอบที่ถูกต้องคือ
นะครับ ฮัลโหล
มันเอาแอบมามันใช้แอป
ครับปากไม่เอา
โกง
คุณโดนคุณโดนแจ้งแล้วเขาเรียกเขาร้องเรียนมาว่าคุณโกงอ่ะอันนี้คือแม่ขา
โกง
อันนี้แม่ขา
ไม่ได้ อันนี้มันไม่ใช่หน้าจริงเว้ย
นี่เขาเถียง เอามาเอา
เพราะอะไรถึงเรียกปากเพราะมันอ้วน เพราะมันอ้วนก็เลยว่าไม่ได้ปาก
แย่จริงเลยเนี่ย
อันนี้อันนี้ถือว่าอุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง
หนึ่งสองอันนี้ง่ายอ่ะซ้ำ
ใครครับใครครับ
ของทิ้งกัน
เฮ้ยคุณมาดูได้ไง
อายอมยังเออ
ยอมเลยอ่ะ
เอ้าอะไร แม่แม่แม่เราเป็นคนตอบเราไม่เป็นคนทาย
หนึ่งสองสาม
ปึ
ปากเสื้อ๊เสื้อสีนี้
บ ปาร์คแม่ตอบว่าอะไรแม่ตอบปาร์ค
อันไหนจำเสื้อนะ คำตอบคืออะไ
มันมี
เอ
ร
เนื้อ มันมีเนื้อ
๊ แม่แต่ตอบว่าเสื้อสีนี้ไม่ถูกต้องพ่อเพราะวันนั้นเราใส่เสื้อสีนี้หมดเลย
เออว่ะ
เสื้อทีม
ต่อมานะครับหนึ่งสองสาม
ปึ๊บ เอาล่ะคิดว่าใคร <laughs> จะมาแอบดูอะไรฉัน
เดี๋ยวเขาจ้องเลย
หนึ่งสองสามตอบ
เป๊กกับปาร์กว่ะ
พ่อว่าใครเป๊กแม่ว่าใครปาร์คและคำตอบที่ถูกต้องคือ
ก็บอกว่าอ้างว่าย่าแก่ไม่ได้เมื่อกี้เห็นแค่คอ
ใช่นี่แค่คอเน่พ่อพ่อถูก
ทำไมพ่อถึงรู้อ่ะ
เห็นเศษหนวดนิดนึง
ฮะ
อ๋อ
เศษ
มีเศษหนวดด้วยเหรอไอ้ปาร์คก็มีหนวดนะพ่อว้ายแม่ไม่สังเกตว้ายแม่ไม่สังเกต
ไม่รู้
อะไรวะเนี่ย
ดวงตาเป็นหน้าต่างของดวงใจ
มึงเป็นบ้าแล้วมึงทายแบบนี้ใครจะรู้อ่ะ
ก็ลูกชายตัวเองอ่ะต้องดูให้ได้
เออลูกชายตัวเองต้องรู้ดิพ่อบอกว่าใครเป๊กแม่บอกว่า
เป๊ก ปาร์ค
ปาร์คและคำตอบที่ถูกต้องคือ
ปาร์
ปาร์ค
ค เนี้ยกันมาอันนี้ไม่ได้ความสามารถเลยเดาล้วนๆเดาถูก
เฮ้ย
ใช่มันตุ๊บตุ๊บ
เอ้ยเอ้ยแหมพอถูกหาหอยผลอะ พอถูกหาเหตุผลพอผิดก็บอกว่าเดาเถอะแม่
อันต่อมาหนึ่งสองสาม
ติ๊ง อ่า
โอ้ยชัดๆเลยอันนี้
อ่าดูชัดๆพ่อตอบว่าเป๊กแม่ตอบว่าปาร์คแล้วตอบที่ต้องคือปาร์ค
เป๊ก ปาร์ค หูใหญ่มันเริ่มขนาดนี้
ไอ้ป้า
ได้ไง
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
ติ่งหูต้องใหญ่กว่านี้
เออ เออเออ
นำแล้วเว้ยนำแล้วเว้ย
เออ เออเออหมวดนี้คนที่ชนะก็คือแม่นี
เย้
่
เฮ้ยพ่อแพ้สองศูนย์แล้วเนี่ย
เออพ่อสองศูนย์นะ
หมวดสุดท้ายทุกคน
เออ
มาอ่าปิดตาไปและแหย่นิ้วขึ้นมา แหย่นิ้วเลย เราจะเอาเราจะชิ้นส่วนไหนดี
โอ้โหใครไม่รู้วะ
เดี๋ยวสิยังไม่ทันรู้เรื่องเลยรู้จิ้มไม่ยัง
อะไรนะ
ยังไม่รู้เรื่องเลย
จิ้มแล้วเอาอีกรอบหนึ่งนะให้อีกรอบหนึ่งนะอ่ะให้อีกรอบหนึ่งอ่ะสองนิ้วได้พ่อได้สองนิ้ว
ให้คำไม่ได้เหรอ
คนเรามันโกงอ่ะ คนเรามันโกงอ่ะ เออ
มาเดี๋ยวพูดพร้อมกันนะครับว่าใครหนึ่งสองสาม
อ่ะ
ไอ้ป้า
พ่อว่าใคร
เป็ก
และคำตอบที่ต้องก็คือเป็กครับนะ
โกงเลยพ่อเลย
ปิดไว้ไม่ต้องเปิด
ทำไมพ่อถึงคิดว่าเป็นพี่เป๊ก
สะกิดเครา
เอา
หน่วยนะ
โอ๊ย จิ้มแก้มยังไม่จิ้มเขาอ่ะ
เอ้ามันถูเอง
อ๋อ
เออมึงต้องมาจับเองนี่แม่ยังรู้เลยจิ้มตรงไหน
แม่แล้วแม่ลูกนะพี่
ฮะ อ่ะต่อไปจะเป็นนิ้วนิ้วนิ้วอ่ะนะนี่เราจะให้ทายว่าหนึ่งกับสองนิ้วหนึ่งกับนิ้วสองอ่ะเดี๋ยวนิ้วหนึ่งไปก่อน
หัวเราะอะไรวะ
อ่ะต่อไปให้พ่อจับ
โอ๊ย
อ่ะต่อไปเป็นนิ้วที่สอง ไป
เดี๋ยวดิ โอ๊ยเดี๋ยวเลย เออ
อืม
อ่านิ้วปาร์คครั้งที่หนึ่งหรือว่าครั้งที่สอง
นิ้วปาร์กนะนิ้วปาร์กนะ
นิ้วปาร์คครั้งที่หนึ่งหรือครั้งที่สอง
พ่อกับแม่จับเหมือนกันไหมเมื่อกี้นี่
เหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกัน
นิ้วปากอันที่สอง
สอง
และคำตอบที่ต้องคือสองถูกต้องครับ
ทำไมถึงรู้อ่ะ
นิ้วไอ้ป้ามันสากแต่ว่าไอ้เป๊กมันสั้น
ทำไมอ่ะ
บุรี บุรี ถ้าบุรีฉัน
ป้าอะมันเป็นคนเหนียวเหงื่อ
อ่าใช่
สากแต่เป๊กอะสั้นๆ
อ่า
ใช่
พ่อทำไมรู้ว่าเป็นนิ้วปาร์ค
นิ้วปากมันมีมีเล็บไปเกากีตาร์แล้วก็
อ๋
อ่า
ของไอ้
อ
ของเป็กนิ้วสั้น
บุรี บุรี บุรี
ทำไมวะเอาดูว่าดูดิ ทำไมทุกคน
ทุกคนครับพ่อแม่พ่อแม่เป็นคนบูลลี่ลูกนะครับ
ทำไมล่ะ ดูสิ
พ่อแม่เป็นคนบูลลี่ลูกตัวเองนะครับต่อไปจะเป็นติ่งหู
อืมอ่ะ
ไหนให้จับอย่าง อ่า
ติ่งหูที่จับคือติ่งหูใครติ่งหูที่แม่จับเป็นติ่งหูของเป๊กหรือติ่งหูของปาร์ค
เป็ก
เป๊กแม่ตอบว่า
เป๊ก
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือปาร์คครับ
เฮ้ยได้ไงวะ
จับยังไงวะ
เอาใหม่ดิไปดิ
อ่ะ
อย่าโกงแม่นะ
โกงอะไรล่ะวิดีโอก็มี
ไม่โกงเออวิดีโอก็มี
เอาเอาของไอ้เป๊กมาจับสิ เอ้าทำไมมาจับอย่างนี้ไอ้เป๊กมันใหญ่กว่าไอ้ปาร์กล่ะ
นี่นี่ของเฟก
อ๋อ
โอ้แม่ว่ามั่นใจหูมากเลยนะ
ไออันหนึ่งเอาเป็นให้บีบแค่ช่วงแขนนะไปจะถามว่าแขนใคร อ่ะโอเค
ไปไป
ให้จับยังเนี่ยให้จับแล้วนะ อ่ะโอเค
อ่ะ
อันนี้คือเบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
โอเค
อ่ะ
มึงห้ามเบ่งกล้ามนะมึงโกง
โกงอะไร
มึงห้ามเบ่งสองคนเลยมึงห้ามเบ่งกล้าม
โกง โกงอะไร
คนนึงเบ่งคนนึงไม่เบ่งไม่เอา
โกงอะไรใครเบ่งไม่มีใครเบ่งเลยเมื่อกี้
โกง
ใครเบ่งอะไรเลย
อีกคนที่สองเบ่ง
เอาแขนปาร์คเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง
เบอร์หนึ่ง
เบอร์สองมันเบ่งให้แม่
แม่ตอบว่าแม่ตอบว่าหนึ่งเบอร์สอง
สอง
ปาร์คคือสอง
มันแกล้งเบ่ง
อ่ะพ่อตอบว่าปาร์คคือหนึ่งและคำตอบที่ถูกต้องคือเบอร์หนึ่ง <laughs> เปิดเปิดได้
คนเบ่งอะไรผมไม่ได้เบ่งคุณเลยผมเปิดตาได้ผมมาเบอร์หนึ่งผมมาเบอร์หนึ่ง
เปิดได้เปิดตาได้เลยเอ๊
เนี่ยเบ่งตรงไงเนี่ย
เออแม่ว่าป้าอันหนึ่งแต่ไอ้แต่สองมันเบ่งอ่ะ
ไม่แบ่ง
ไม่เบ่งไม่เบ่งไอ้เป๊กมันยกของเยอะ
อ่ะ
ใช่หนูป่องอยู่
กล้ามเนื้อมันจะแข็ง
เออ
แล้วแขนเป๊กป่องอ่ะ
แม่เหมือนกับเหมือนมันกำเลงกำลึงอ่ะ
พูดอะไรพูดอะไรนะ
เหมือนมันกำลึงอ่ะ
กำลึงคืออะไรวะ
ก็เบ่งไง
กำลึงภาษาอะไรวะ
สายพี่ไม้
สรุปคือตานี้ใครชนะป๊า
พอ
ตอนนี้พ่อชนะ
ตานี้พ่อชนะเท่ากับว่า
สองต่อหนึ่ง
แสดงว่าพ่อรู้ภาษาภาษากายลูกมากกว่าแม่นะครับผม
ใช่ก็ถนัดกันคนละแบบอะสรุปก็คือพอๆกัน
ใช่พอๆกันแหละนะครับผม
รู้รู้ถึงแม้ว่าพ่อจะแบบว่าไม่ค่อยได้อยู่กับลูกนะแต่ว่าอย่างที่รู้ๆกันพ่อจะถามแม่ตลอดว่า
เออ
ถามตลอด
ใช่
บ้าน
ถามทุกวันวันนี้ลูกอยู่ไหนลูกทำอะไร
ลูก ลูกอยู่ไหนลูกทำอะไร
ไม่แต่ว่าเราเรา
ถามจนแบบทำไมไม่คุยเองไม่ไม่ถามเอง
เราเพิ่งมาบอกว่าอยู่แบบว่าพร้อมหน้าพร้อมตากันเมื่อแบบว่าสองปีหลังนี่เอง
ใช่
เออเพราะว่าแต่ก่อนนะพ่อบอกว่าไปทำงานต่างจังหวัดตลอดนะครับผม
ใช่ แต่เขารู้นะเนี่ยนะถามตอบด้วยนี่อย่างนมปั่นเนี่ยเขาก็รู้เห็นไหม
ใช่เห็นไหม เออแสดงว่าเนี่ยคือความใส่ใจของคนในครอบครัวนะฮะ
เออ ใช่นะครับผมอ่ะว่าวันนี้หากชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Parkmalody แล้วก็ช่อง pexguylife ด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายส่งไปนอัน
ครับผม สวัสดีคร บเออส่งพ่อไปนอนแล้วเออบาย
น่าจะง่วงนอนแล้วนะขอบคุณครับบ๊ายบาย
กดติดตามเลยช่อง Parkmalody กดช่องนี้ แล้วคุณจะไม่เสียใจ กดกระดิ่งกดไลค์ก่อนสมัครสมาชิกไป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 